วันจันทร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 10 นาฬิกา นายไพศาล พงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายภัคธร เฉ่งง่าย หัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการน้ำและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำ ในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีดร.ธเนศ สมบูรณ์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยา กรมชลประทานเป็นประธาน ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ในการนี้หัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการน้ำได้รายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 13 ปัจจุบันอยู่ในช่วงของแผนการบริหารจัดการน้ำฤดูแล้ง ผลของการระบายน้ำต่ำกว่าแผน ในส่วนของการเพาะปลูกข้าวนาปรังคิดเป็น15% ของแผน สำหรับการควบคุมคุณภาพน้ำในแม่น้ำแม่กลองและแม่น้ำท่าจีนอยู่ในเกณฑ์ควบคุม โดยภาพรวมสถานการณ์น้ำอยู่ในสภาวะปกติ วันจันทร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 ณ โครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานโครงการจัดการน้ำบาดาลขนาดใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 และนายประสาท สุขอินทร์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานกาญจนบุรี และผู้เกี่ยวข้อง ร่วมบรรยายสรุปการดำเนินงาน ในการนี้รองอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่ากรมชลประทานมีแผนดำเนินโครงการชลประทานที่สำคัญในพื้นที่ลุ่มน้ำแม่กลอง เพื่อช่วยเหลือพื้นที่อำเภอบ่อพลอย อำเภอห้วยกระเจา อำเภอเลาขวัญ อำเภอหนองปลือ จังหวัดกาญจนบุรี ได้แก่ 1. โครงการผันน้ำเขื่อนศรีนครินทร์เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งจังหวัดกาญจนบุรี แผนที่ 1 โครงการสถานีสูบน้ำจากแม่น้ำแควใหญ่ ระยะเวลาดำเนินโครงการ 5 ปีตั้งแต่ปี 2568 ถึงปี 2572 พื้นที่รับประโยชน์กว่า 78,508 ไร่ แผนที่ 2 โครงการอุโมงค์ผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์ระยะเวลาดำเนินโครงการ 5 ปีตั้งแต่ปี 2569 ถึงปี 2573 พื้นที่รับประโยชน์กว่า 414,192 ไร่ 2. โครงการอ่างเก็บน้ำลำตะเพินตอนบน ความจุ 18.4 ล้านลูกบาศก์เมตร ระยะเวลาดำเนินโครงการ 5 ปี ตั้งแต่ปี 2568 ถึงปี 2572 พื้นที่รับประโยชน์กว่า 42,370 ไร่ นอกจากนี้ยังได้ดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำลำตะเพินต้นน้ำ ซึ่งเป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำแควใหญ่ ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตรที่ให้กรมชลประทานพิจารณาก่อสร้างอ่างเก็บน้ำตามลำน้ำสาขาต่างๆของห้วยตะเพินในเขตอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีและอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีทั้งนี้รองนายกรัฐมนตรีได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมแรงร่วมใจกันในการดำเนินงานด้านทรัพยากรน้ำให้เสร็จลุล่วงเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์จากโครงการโดยเร็วสามารถสร้างความมั่นคงทางด้านน้ำบรรเทาปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งได้อย่างแท้จริง วันอังคารที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 10 นาฬิกา นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายอดุลเต๊แห่ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกล นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่บริเวณลานชมวิว แม่น้ำแม่กลองสายเก่า ติดตามการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ส่วนเครื่องจักรกล ในการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ ทั้งนี้ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 ได้พบปะกับนายฉัตรพันธ์ เดชกิจสุนทร ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี และนายชัยยุทธ วัฒโน นายกเทศมนตรี ตำบลท่าม่วง เพื่อหารือแนวทางในการพัฒนาพื้นที่ต่อไป ณ บริเวณลานชมวิว สวนเฉลิมพระเกียรติ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 13 นาฬิกา นายอดุลเต๊แห่ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกล สำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายยศวัฒน์ศรีเรืองเจริญ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่ามะกา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับคณะกรรมการฝ่ายสาธารณูปโภค อำเภอท่าม่วง ที่ลงพื้นที่ติดตามรายละเอียดความพร้อมของสนามฟุตบอล ระบบสาธารณูปโภค ระบบไฟฟ้า และระบบประปา ณ สำนักงานชลประทานที่ 13 ซึ่งจะเป็นสถานที่จัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 กาญจนบุรีเกม ระหว่างวันที่ 14 ถึง 29 สิงหาคม 2566 และการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 38 กาญจนิกาเกม ระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 กันยายน 2566 ทั้งนี้เพื่อให้สถานที่ในการจัดการแข่งขันดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อย วันพฤหัสบดีที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 9:30 น.นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 ประธานคณะกรรมการพิจารณากลั่นกรองผลงานของผู้ที่ขอรับการคัดเลือกบุคคลเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการ ระดับชำนาญการพิเศษลงมา พร้อมด้วยคณะกรรมการ ร่วมพิจารณากลั่นกรองผลงานของนายอภิวัฒน์ สวัสดิ์ปรุ วิศวกรชลประทานปฏิบัติการ ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 1 โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาดำเนินสะดวก เพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการระดับชำนาญการพิเศษลงมา ซึ่งผลการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ ห้องประชุมอาคาร 50 ปีเขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันศุกร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยผู้อำนวยการส่วน ผู้อำนวยการโครงการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมผู้บริหารกรมชลประทานครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 ผ่านระบบการประชุมออนไลน์ โดยมีนายประพิษ จันมา อธิบดีกรมชลประทานเป็นประธาน ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เพื่อติดตามผลการดำเนินงานด้านต่างๆของสำนักกอง และเพื่อให้การบริหารงานของกรมชลประทานเป็นไปตามแผนและมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมอาคาร 50 ปีเขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี